เมื่อวันพุธที่ 22 มิถุนายน พุทธศักราช 2559 เวลา 15:30 น.นายวีรวุฒิ ปุตระเสรณี ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง พร้อมด้วยนางทัศนีพร ปุตระเสรณี นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทอง มอบกิตติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติ และทุนการศึกษา ให้กับเด็กชายประทีป ช่วงชู นักเรียนโรงเรียนอ่างทองปัทมรสวิทยาคม ที่ประกอบคุณงามความดี เชิดชูสถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ ณ ศาลากลางจังหวัดอ่างทอง อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง นายวีรวุฒิ ปุตระเสรณี ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองกล่าวว่า จากกรณีที่เด็กชายประทีป ช่วงชู นักเรียนโรงเรียนอ่างทองปัทมรสวิทยาคม ที่ประกอบคุณงามความดีเชิดชูสถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ จากเหตุการณ์เมื่อช่วงเย็นของวันจันทร์ที่ 20 มิถุนายนที่ผ่านมา ได้เกิดมีพายุฝนลมแรงในพื้นที่ของจังหวัดอ่างทอง โดยในวันนั้นเด็กชายประทีป ช่วงชู ได้เห็นธงชาติโดนลมแรงและพัดตกลงมาที่พื้นถนนภายในโรงเรียนอ่างทองปัทมรสวิทยาคมจำนวน 4 ผืน จึงได้เดินฝ่าสายฝนไปเก็บธงชาติมาไว้ในที่ที่เหมาะสม มีผู้พบเห็นและบันทึกภาพนำภาพเหล่านั้นออกสู่สื่อต่างๆ จนได้รับการยกย่องจากบุคคลทั่วไป จังหวัดอ่างทองจึงได้มอบกิตติบัตรและทุนการศึกษาจำนวน 3,000 บาท และพิพิธภัณฑ์ธงชาติไทยได้มอบธงชาติและของที่ระลึกให้กับเด็กชายประทีป ช่วงชู นักเรียนโรงเรียนอ่างทองปัทมรสวิทยาคม เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ เป็นการยกย่องเชิดชู เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ เป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นแบบอย่างที่ดีแก่เยาวชน ที่ได้ประกอบคุณงามความดีเชิดชูสถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ในครั้งนี้
ก็ต้องถือว่า น้องประทีปนะครับเด็กชายประทีปถือว่าเป็นบุคคลที่ เป็นที่น่ายกย่องอย่างยิ่งเลยใน การที่จะเป็นบุคคลตัวอย่างที่เป็นเยาวชนตัวอย่างนะครับให้กับ พี่น้องเยาวชนนะครับในจังหวัดอ่างทองของเรารวมถึงผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ที่ น้องมีจิตสำนึกนะครับที่ดี ในการที่จะ เชิดชู นะครับพิทักษ์รักษาสถาบันหลักของชาติ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และที่สำคัญกว่านั้นเนี่ย น้อง บอกแล้วว่าทำความดีโดยไม่หวังอะไรนะครับเป็นการทำความดีไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้น เหมือนกับเป็นสำนึกที่เกิดจากในใจของเขานะครับทางจังหวัดเองก็ เห็นว่าน้องสมควรได้รับการยกย่องเชิดชูนะครับก็ได้มอบใบประกาศเกียรติคุณให้เป็นเยาวชนตัวอย่างของจังหวัดแล้วก็มอบทุนการศึกษาให้รวมทั้งเราก็จะนำเสนอนะครับเข้าไปยังส่วนกลางในส่วนของรางวัลที่จะได้ในเรื่องของเยาวชนคนดีนะครับก็ตรงนี้ต้องขอบคุณทาง คุณแม่ของน้องที่ได้อบรมสั่งสอน น้องประทีปมาอย่างดีนะครับรวมทั้งมาถึงโรงเรียนทั้งโรงเรียนประถมที่น้องได้จบมารวมถึงทางโรงเรียนมัธยมของเราคืออปวหรืออ่างทองปัทมโรจน์วิทยาคมที่ทั้งท่านผู้อำนวยการทั้งครูอาจารย์ในโรงเรียนได้ช่วยอบรมสั่งสอนให้น้องได้เป็นเด็กที่เป็นคนดีมีสำนึกที่ดีและเป็นเด็กที่มีคุณภาพที่ดีของประเทศไทยซึ่งก็จะเป็นกำลังสำคัญของประเทศเราในอนาคตต่อไปครับ
ครับคุณแม่ครับไงบ้างครับ
รู้สึกดี
วันนั้นนึกยังไงที่เราทำเก็บธงชาติวันนั้นครับไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยครับ
เห็นธงอยู่กับพื้นไม่ได้ครับ ธง ควรอยู่ที่สูง ครับ
ตอนนั้นฝนตกเยอะไหมครับ
เยอะครับ
ไม่กลัวฟ้าไม่กลัวฝนเหรอครับ
แล้วก็ ไม่กลัวครับ
วันนั้น จะกลับบ้าน หรือทำอะไรอยู่ฮะตอนนั้น
ตอนนั้นรอแม่ ก็เดินเล่นไปมา
ครับ ฝากอะไรถึงเพื่อนๆเยาวชนบ้างครับ
ขอฝาก ทำความดีไม่ต้องพึ่งผลนะครับ แค่ทำความดีเราก็รู้สึกภูมิใจแล้วครับ
โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
เป็นนักบินครับ
ขอให้สมความหวังนะครับ
สำนักงานข่าวท้องถิ่นจังหวัดอ่างทองรายงาน